สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดทอโต้ครับ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ช่องของหมัดทอโต้นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 19 นะครับ เดือน 6 2565 นะครับ ผมอยู่กับรถเข้ามาอีก 1 คันนะจริงๆ รถล็อตนี้มีเข้ามาทั้งหมด 4 คันนะครับ เป็นตัว Toyota Camry นะฮะ Hybrid นะชุดนี้โฉมนี้เลยนะครับ มีสีบรอนซ์เงิน 2 คันนะครับ สีน้ำตาล 1 คัน แล้วก็สีแดง 1 คันนะ วันนี้ผมมารีวิวคันสีแดงให้กับ FC ได้รับชมก่อนนะสำหรับ Toyota Camry Hybrid คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2018 จดปี 2019 นะครับ เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับ ใช้งานไปแล้ว 120,000 โลนะคันนี้ใช้งานไปแล้ว 120,000 โล เป็นรถมือเดียวป้ายแดงปลดระวางมานะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยนะครับยังรับประกัน 10 ปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวประกันศูนย์นะครับ ก็ ยังใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับในส่วนของตัวราคาคันนี้ผมบอกเลยว่าถูกกว่าป้ายแดงนะครับ ประมาณ 600,000นะครับ ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 600,000นะครับคันนี้ราคาเสนอขายที่ 1,590,000 บาทถ้วนนะฮะ1,590,000 บาทสำหรับ Toyota Camry 2.5 Hybrid ปี 2018 จดปี 2019 คันนี้นะครับ มาพร้อมกับสีแดงนะฮะไม่รู้ว่าจะโดนใจใครหลายคนหรือเปล่านะสำหรับ Camry สีนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็นในบ้านเรานะครับ มากับสีแดงนะครับ สีแห่งความนำโชค สีแห่งความมั่งคั่งนะฮะนี่เลยนะครับ ใครหาอยู่ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ 082-510-4405 นะครับสำหรับ Toyota Camry 2.5 Hybrid ปี 2018 จดปี 2019 ไมล์120,000 โลนะฮะสีแดงสวยๆสีแดงสดๆนะฮะสีแห่งความมั่งคั่ง สีแห่งความโชคลาภนะฮะนี่เลยนะครับ มีเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดคันนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมมาทอโต้ จะพาท่านผู้ชมนะครับพา FC รับชมรายละเอียดคันนี้ไปพร้อมกันเลยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้านะครับบอกเลยว่าเป็นไฟหน้า LED เนี่ยเต็มระบบแล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ทั้งตัวไฟต่ำและไฟสูงใช้หลอดเดียวกันนะครับ ไฟ daytime นะครับไฟเลี้ยว LED นะครับ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับ เป็นหลอด LED หลอดเล็กๆ สว่างๆแบบนี้ติดตั้งมาให้เรียบร้อย นะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับที่กันชนนะครับ ด้านข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้านะครับ ช่องดักลมสวยๆนะครับ แล้วก็โลโก้โตโยต้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัวไฮบริดเนี่ยนะฮะสัญลักษณ์ของเขาเลยก็จะเป็นสีออกนะครับ น้ำเงินฟ้าๆ นะครับที่โลโก้นะครับแสดงถึงสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนะฮะนี่เลยนะครับไฟหน้าแท้เดิมทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับสภาพใสๆกิ๊บๆเลี่ยมๆเลยนะฮะไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daytime นะครับไฟเลี้ยวนะครับ LED นะครับบอกเลยว่าเต็มระบบนะฮะในส่วนของตัวออปชั่นนะครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับนี่เลยสีแดงๆสวยๆนะครับแล้วก็ ออปชั่นนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับสำหรับ Toyota Camry Hybrid นะฮะปี 2018 จบปี 2019 คันนี้นะครับวันนี้ก็มารีวิวสีแดงให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ใครที่สนใจก็กดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวคันสีน้ำตาลนะครับแล้วก็คันสีบรอนซ์ให้ดูเพิ่มเติมนะฮะนี่เลยนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ โลโก้ไฮบริดนะครับยังอยู่ครบๆสวยๆนะครับนี่เลยนะครับบริเวณ กระจกนะครับก็จะมีนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับเป็น LED นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะฮะกระจกหน้านะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์ นะครับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับห้องเครื่องยนต์ให้นะครับทาง FC ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกัน นะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้นะฮะในส่วนของตัว รายละเอียดออปชั่นเนี่ยนะครับบอกเลยว่าโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมาเลย นะครับ เป็นรถ luxury นะฮะนี่เลย นะฮะตัวฝากระโปรงก็ นะครับจะเป็นแบบนะฮะโช้คนะครับเปิดขึ้นมาเป็นแบบโช้คนะครับก็ ลดภาระในการใช้แรงเปิดฝากระโปรงให้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นตัวเครื่องยนต์นะครับของ Toyota Camry คันนี้นะครับสภาพสวยๆสภาพแห้งๆเลยนะฮะที่สำคัญเป็นรถมือเดียวปลดระวางนะฮะเราการันตีในส่วนของตัวรถตัวโครงสร้างตัวถังนะครับไม่มีชนหนักนะฮะเข้าถึงตัวถังนะครับมาอย่างแน่นอนนะฮะไม่มีชนหนักนะฮะเข้าถึงคันหน้าคันกลางนะครับมาอย่างแน่นอนนะนี่คือตัวสภาพโครงสร้างนะครับตัวเบ้าชงเบ้าโช้คต่างๆนะครับนี่เลยนะสภาพสวยๆเดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงต่างๆนะครับสีฝากระโปรงนะครับเป็นสีเดิมสีด้านแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับติดอยู่ครบนะครับติดอยู่ครบเลยนะครับตัวสติกเกอร์ต่างๆนะครับฝากระโปรงก็ได้เป็นฝากระโปรงนะครับ แท้เดิม นะครับฝากระโปรงแท้เดิมนะฮะดูน็อตชงน็อตโช้คนะครับน็อตฝากระโปรงนะฮะมีแกะมานะครับในส่วนตัวน็อตฝากระโปรงนะครับแต่ว่ายังได้เป็นของแท้ของเดิมอยู่นะฮะนี่เลยตัวโครงสร้างต่างๆนะครับ ตัวคานฝั่งนะครับด้านขวานะฮะแล้วก็ตัว เครื่องยนต์นะครับสภาพแห้งสภาพสวยเลยนะครับ นี่เลย สภาพแห้งๆสวยๆเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแบตเตอรี่ไฮบริดก็จะอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ไฮบริดก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับการันตีนะครับจากบริษัทออโต้เลยว่าไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ การันตีเลยนะครับ ตัวยางคันนี้นะครับได้เป็นยางปี 2000 นะครับ 22 นะครับเป็นยางปี 2022 นะฮะยางใหม่ๆนะครับยางปีใหม่เลย นะครับยางปีใหม่เลย นะครับนี่เลย ยางปี 2022 นะครับในส่วนตัวยาง นะครับนี่เลยยางปีใหม่ ล้อเป็นล้อแม็กแท้เดิมนะฮะที่มากับรถขนาด 17 นิ้วนะครับล้อเป็นล้อแม็กแท้เดิมนะครับที่ติดมากับรถขนาด 17 นิ้วนะครับมาพร้อมกับโทนสีแดงนะฮะนี่เลยใครที่กำลังหาแคมรี่สีนี้นะฮะมีเข้ามาแล้วนะครับมีเข้ามาแล้วนะครับหลังจากที่บ้านเราเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีเลยนะถ้าเกิดตัวแคมรี่สีแดงนะครับไม่ว่าจะโฉมไหนๆนะครับรวมถึงตัวโฉมล่าสุดนะเพิ่งจะเห็นเหมือนกันนะครับ ด้านบนหลังคาก็จะมีสลูปให้ด้วยนะครับสลูปแล้วก็เปิดได้เป็น2ระดับนะครับเอาแบบกระดกหรือว่าเปิดหมดเลยก็ได้นะครับนี่เลยนะมีหลังคาสลูปนะครับ กระจกได้เป็นกระจกแท้เดิมนะกระจกแท้เดิมนะครับมาดูในส่วนของตัวบริเวณภายในนะโอ้โหภายในนะครับค่อนข้างสวยและหรูมากนะฮะในส่วนตัวภายในนะครับโดยเฉพาะเบาะนะฮะเบาะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเบาะออกแบบทรงมาเหมือนเบาะรถสปอร์ตเลยนะครับสวยๆนะครับเบาะตึงๆนะครับไม่มีขาดเลยนะครับ พร้อมกับนะครับเบาะไฟฟ้าปรับ8ทิศทางนะครับสำหรับ Toyota Camry เนี่ยนะฮะจะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับทั้ง2ตัวเลยทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับสำหรับคู่หน้านะครับนี่เลยนะครับในส่วนของตัวคอนโซลนะครับภายในเนี่ยนะครับจะมีตกแต่งนะครับตัดด้วยลายไม้นะครับตัดด้วยลายไม้นะครับแต่ว่าภายในจะเป็นสีขาวนะฮะคาดขาวนะครับนี่เลยเพราะว่ารถภายนอกเนี่ยเป็นสีแดงนะครับแอร์แบ็กนะฮะแล้วก็ในส่วนตัวออปชั่นต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่าครบเครื่องนะครับครบเครื่องเลยนะกระจกไฟฟ้า4บาน นะครับกระจกไฟฟ้า4บานนะครับสภาพสวยนะสภาพสวยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับไม่มีรอยแตกนะครับ นี่คือในส่วนของตัวห้องโดยสารนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับมาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารนะครับฝั่ง ด้านหลังกันนะครับฝั่งด้านซ้ายนะครับนี่เลย นะครับก็จะเน้นเป็นโทนสีดำนะครับก็จะมีสีบรอนซ์เงินนะครับแซมๆขึ้นมานะฮะแล้วก็ตัวเบาะต่างๆสภาพสวยสภาพตึงนะฮะนี่เลยนะครับด้านหลังก็จะมีแอร์ให้2ช่องนะครับพร้อมกับนะครับชุดแต่งลายไม้สีขาวนะครับภายนอกโดยสารสะอาดสะอาดนะฮะพรมเพิ่มต่างๆสภาพยังคงสวยๆอยู่เลยนะครับผ้ายางอยู่ครบเบาะเนี่ยนะครับไม่มีเปื่อยนะครับไม่มีช้ำเลยนะครับไม่มีรอยย่นยับยุยี่เลยนะครับรถเข้ามา นะครับบอกตามตรงเลยว่าล้างปรับสภาพขายได้ทันทีนะฮะรถล้างปรับสภาพขัดสีขายได้ทันทีไม่มีเก็บงานนะครับไม่มีเก็บงานนะฮะในส่วนของตัวแผงประตูต่างๆภายในนะครับสภาพสวยนะตัวเหลี่ยมตัวสันต่างๆนะครับล้อก็เป็นล้อขนาด 17 นิ้วแม็กแท้เดิมจากโรงงานยางปี 2022 นะครับยางปี 2022 และใช้ยางดีด้วยนะครับยางดีด้วยนะครับ ในส่วนของบริเวณด้านท้ายนะครับคันนี้นะก็เป็นตัว Camry โฉมล่าสุดนะฮะในส่วนของตัวด้านหน้าด้านท้ายเนี่ยเปลี่ยนไปจากโฉมเดิมเยอะเลยนะครับแทบจะไม่ทิ้งโฉมเดิมไว้เลยนะครับบริเวณด้านท้ายนะครับไฟเบรกก็เป็นไฟเบรก LED นะครับไฟถอย LED นะครับไฟเลี้ยว LED เต็มระบบนะครับเต็มระบบสภาพสวยเดิมนะครับที่สำคัญได้เป็นไฟแท้นะครับไฟเดิมด้วยนะครับเป็น LED นะครับเต็มระบบแล้วนะครับนี่เลย นะครับทั้งสองข้างนะครับได้เป็นไฟแท้เดิมนะครับพร้อมกับโลโก้ไฮบริดนะครับก็ยังอยู่ครบๆนะครับโลโก้หน้าหลังของ Toyota เนี่ยนะครับก็จะมีนะฮะสี นะครับน้ำเงินฟ้านะครับติดอยู่ที่บริเวณโลโก้ก็บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ไฮบริดนะฮะแล้วก็เป็นคิ้วโครเมียมนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวภายใน นะครับภายในนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของตัวภายในให้ชมกัน นะครับนี่เลย นะครับตัวภายในนะนี่เลยสภาพเด้งๆสวยๆนะครับในสองตัวฝากระโปรงด้านท้ายนะครับดูได้เลย นะครับค่อนข้างกว้างนะกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับภายในฝากระโปรงด้านท้ายนะครับเก็บของเนี่ยนะฮะได้เยอะเก็บกระเป๋าเดินทางได้เยอะนะเอาจริงๆเนี่ยนะเข้าไปนอนยังได้เลยนะครับเข้าไปนอนยังได้เลยนะฮะถ้าเป็น เด็กที่ตัวไม่โตมากนะครับเข้าไปนอนได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวช่อง นะครับตัวนี้เป็นช่องที่สามารถนะครับเอื้อมยื่นมือนะครับจากห้องโดยสารเนี่ยมา หยิบของภายใน กระโปรงด้านหลังได้นะครับมันสามารถเปิดได้เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับฝั่งด้านนู้นนะนี่ก็เป็นบริเวณห้องโดยสารนะครับฝั่งนะครับด้านท้ายนะสภาพกว้างขวางเลยทีเดียวนะก็อย่างที่ผมบอกนะเด็กตัวเล็กๆเนี่ยสามารถลงไปนอนได้แล้วก็เปิดในส่งตัวช่องไว้นะครับเพื่อที่จะระบายอากาศและให้แอร์เข้าไปนะครับหมุนเวียนนะครับภายในห้องเก็บสัมภาระนะฮะก็จริงๆถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่อยากให้เข้ามานอนนะแต่อันนี้ก็คือเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบก็คือความกว้างของมันนะครับแล้วความยาวของมันความลึกของมันเนี่ยนะครับค่อนข้างลึกจริงนะเก็บสัมภาระได้เยอะเยอะจริงนะครับสำหรับ Toyota Camry Hybrid นี่เลย สภาพสวยๆนะฮะตัวเหลี่ยมตัวสันต่างๆนะครับสีเลี่ยมๆแวบๆเลยนะฮะเพราะว่ารถเพิ่งขัดสีมาอย่างที่ผมบอกว่านะฮะรถเข้ามาเนี่ยนะครับ ล้างขัดสีปรับสภาพขายได้ทันทีเลย ล้อเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะฮะเป็นล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวมือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับ ทั้ง 4 ประตูนะครับ ดูในส่วนของตัวสภาพภายในฝั่งด้านขวานะครับ นี่เลยนะครับ เป็นรถที่เราการันตีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีเรื่องพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ รถก็เป็นรถสีเดิมนะ ไม่มีกลับสีนะฮะหลายคนบอกว่าแค่แคมรี่มีสีแดงด้วยเหรอนะจริงๆ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับแคมรี่สีแดงที่ ส่งมาที่บ้านเรานะก็จะมีโฉมนี้แหละนะฮะที่ออกเป็นในส่วนของตัวสีแดงออกมาให้เห็นนะครับ จริงๆผมก็ไม่เคยเห็นรถส่วนมากจะเห็นเป็นของตัวนอกนะที่เป็นโฉมก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นสีแดงนะแต่ว่าโฉมที่บ้านเราเนี่ยนะครับ โดยส่วนมากเลยนะครับ ไม่มีนะครับแทบจะไม่มีเลยนะหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณ ช่องด้านหลังที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ นี่เลยก็สามารถเปิดนะเปิดเนี่ยนะครับเปิดถึงภายในนะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะฮะหรือว่าฝากระโปรงด้านท้ายด้านหลังเนี่ยนะสามารถเปิดได้นะครับ สามารถเปิดได้แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ สามารถ นะครับ วางแก้วน้ำ นะวางแก้วน้ำตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เท้ามือหรือว่าถ้าเราไม่ได้ใช้วางของก็เอาไว้เท้ามือได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถปิดได้นะนี่เลย ปิดได้นะครับ ในส่วนของตัวบริเวณ นะครับ ยื่นเก็บของในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ ดูได้เลย ภายในห้องโดยสารนะครับค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วก็มีความสูงนะครับ ในสองตัวภายในห้องโดยสารค่อนข้างโปร่งนะครับ ค่อนข้างโปร่งนะครับ แล้วก็จะมีม่านสำหรับ นะครับ ด้านข้างให้ด้วยนะครับ มีม่านสำหรับด้านข้างให้ด้วยนะครับ มีทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวานะครับ โดยเฉพาะ มีเฉพาะฝั่งนะครับ ประตูโดยสารนะครับ ด้านหลังนะครับ คู่หน้าไม่มีนะคู่หน้าไม่มีแล้วก็คันนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีม่านไฟฟ้านะครับ ม่านไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับ มีการเอาลงนะครับ ไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ นี่เลยนะสภาพสวยเลยนะครับใครหาอยู่นะสำหรับ Toyota Camry คันนี้ติดต่อนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลย 082 นะครับ 510 4405 นะครับกุญแจก็เป็นกุญแจ smart keyless นะฮะเปิดฝาท้ายได้นะครับ เปิดสัญญาณการขโมยได้นะครับ นี่เลยก็เป็นกุญแจทั่วไป นะครับ แต่ว่า เป็นตัว smart keyless นะครับ เพียงแค่สัมผัสบริเวณนี้นะครับ สามารถคล้องเนี่ยอันนี้คือล็อกแล้วใช่ไหมครับเราสัมผัสอีกหนึ่งครั้ง นะครับ นี่เลยนะประตูเปิดแล้วนะครับ นี่เลย นี่คือความอัจฉริยะนะฮะนี่คือเทคโนโลยีนะที่ทางโตโยต้าหรือว่าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยนำเข้ามาใช้นะครับ ดูได้เลยนะสภาพแผงประตูฝั่งด้านขวานะครับสวยๆนะครับสวยๆเนียนๆนะครับรถข้างในสีเดิมรายละเอียดเดิมนะครับนี่เลย นะครับ มาดูในส่วนของตัวภายใน นะภายในคันนี้ก็นะครับ อย่างที่บอกว่าได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่เลย คอนโซลนะครับ มีจอมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องจากโรงงานมาให้นะครับ นี่เลย แล้วก็มีในส่วนของตัวโหมดต่างๆนะครับ โหมด EV นะครับ Eco Mode นะฮะแล้วก็โหมดต่างๆที่ใช้นะครับ ตัวเบรกนะก็จะเป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ P เนี่ยนะเบรกมือจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไม่ได้กดที่ นะครับสวิตช์เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยนะเราเข้าเกียร์ P ไว้นะครับ ตัวเบรกมือไฟฟ้าจะทำงานทันทีนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้กดนะเวลาเรา จะเข้าเกียร์ถอยหรือว่าเกียร์เดินหน้าเนี่ยสามารถทำงานได้เลยนะแต่ทุกครั้งที่เรากดนะฮะเบรกมือไฟฟ้าไว้นะครับ เราจะเข้าเกียร์ไม่ได้มันจะล็อกเลย เราต้องปลดนะครับปลดจากตัวเบรกมือไฟฟ้าก่อนนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะอยู่ในรถ luxury นะครับ ในส่วนของตัวระบบแบบนี้นะครับ นี่คือตัวสภาพคอนโซลนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวออปชันต่างๆนะครับ นี่เลย คอนโซลกว้างใหญ่นะฮะจอก็ ให้มาไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ให้มาแบบในปริมาณที่พอดีและลงตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจก นะครับ กระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกตัดแสงออโต้นะฮะนี่เลยนะบอกเลยว่าโอ้โหถ้าอยู่ใน Camry เนี่ยนะครับในส่วนตัวออปชันเนี่ยค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ไฟส่องแผนที่นะครับ ก็เป็นไฟ LED นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านบนนะตัวด้านบนนะครับคันนี้ก็จะมีสลูปด้วย นะฮะนี่เลยสามารถเปิดสลูปได้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวนะครับผมจะให้ดูในส่วนของตัวนะครับสตาร์ทนะฮะนี่เลยเดี๋ยวผมสตาร์ท นะครับนี่เลยพวงมาลัยก็นะครับปรับทำงานไฟฟ้านะครับออโต้ด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริด นะครับ บางที เราสตาร์ทไปแล้วนะครับ หลายๆคน อาจจะยังไม่คุ้นนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการใช้ไฮบริดครั้งแรกเนี่ยนะอันนี้คือเครื่องที่สตาร์ทแล้วนะครับ นี่เลย เครื่องที่สตาร์ทแล้วนะครับ นี่เลยนะมันจะมีความรู้สึกว่านะครับรถมันเงียบมากๆนะครับ แล้วมันก็จะสับสนตอนที่เราใช้ช่วงแรกๆนะสำหรับคนที่ใช้ไฮบริดเป็นครั้งแรกนะว่ารถคันนี้สตาร์ทหรือยังนะฮะเนี่ยอันนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับ เครื่องเนี่ยไม่มีดังไม่มีทำงานเลย คือเงียบมากนะฮะเนี่ยผมกดคันเร่งไปเนี่ยนะฮะรอบเลิบไม่เดินนะครับ รอบเลิบไม่เดินนะเนี่ยผมกดคันเร่งไปนะครับ ดูที่เท้าได้เลยนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูนะขออนุญาตเฉียงๆนิดนึงเนี่ยนะฮะเท้าผมกดคันเร่งไปแล้วนะฮะแต่รอบมันไม่เดินนะครับ แต่รอบไม่เดินแต่ว่าเครื่องมันติดแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องมันติดแล้วนี่ก็เป็นหน้าปัดนะครับสำหรับตัวไฮบริดนะครับ นี่เลยนะวิทยุเนี่ยนะฮะทำงานเรียบร้อยนะครับทำงานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าในส่วนของตัว นะครับ เกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องนะครับ อันนี้ผม เปิดฝาท้ายไว้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดฝาท้ายก่อนนะฮะจะได้เห็นในส่วนของตัวการทำงานของตัวออปชันนะครับ ที่ติดมากับรถนะฮะในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่า Camry เขาให้อะไรมาบ้างนะฮะแล้วก็คุ้มค่าหรือเปล่าในส่วนของตัวออปชันต่างๆ ที่เขาให้มานะครับ เริ่มจากกล้องถอยหลังก่อนเลย นะดูที่กล้อง นะครับ ภาพชัดนะเสียงต่างๆ ชัดเจนนะสีต่างๆ ชัดเจนนะครับ ในส่วนตัวกล้องนะฮะนี่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวแอร์นะครับแอร์จะแบ่งแยกเป็น 2 ฝั่งเลยนะครับ สามารถเปิดออโต้ก็ได้นะครับ manual ก็ได้นะครับแอร์จะแยกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็คือสามารถปรับความเย็น นะครับ ปรับลมได้นะครับ ฝั่งด้านขวาฝั่งคนขับก็สามารถปรับความเย็นนะครับ ปรับลมได้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางที ถ้าเรานั่งกับครอบครัวนะฮะครอบครัวอาจจะ อุณหภูมิไม่เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้อยากจะเปิดสัก25ฝั่งคนขับอยากจะเปิดสัก21นะฮะก็แยกสามารถแยกได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของตัวออปชันนะครับที่ Camry เขาให้มานะฮะแล้วก็ดูในส่วนของตัวหน้าปัดหน้าจอต่างๆนะก็มีโหมดลูกเล่นต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะโหมดประหยัดนะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับ มีลายไม้สีขาวตัดตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับรถ สมัยใหม่นะฮะหลักๆตัวรองตัวท็อปเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของตัวออปชันนะฮะ multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถควบคุมได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ จบที่พวงมาลัยเลยนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยต่างๆนะครับ ก็ ปรับขึ้นลงนะครับ ไฟฟ้านะครับ ปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับ นี่เลยปรับนะฮะสูงต่ำนะครับ หรือว่า นะครับให้มันหุบเข้าไปนะฮะหรือว่าจะดึงออกมานะฮะก็เป็นการปรับไฟฟ้านะครับ ทั้ง 4 ทิศทางเลยนะปรับไฟฟ้าทั้ง 4 ทิศทางเลยนะครับ ถนัดแบบไหนนะฮะขับแบบไหนก็ปรับนะครับไฟฟ้าตามใจเราชอบได้เลยนะครับ ในส่วนตัวออปชันของ Camry ที่มีติดเข้ามา แล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยอีกเยอะเลยนะฮะแล้วกันลื่นก็มีนะครับ แล้วก็ตัวเปิดฝาท้ายเปิดน้ำมันนะครับกุญแจ push start พร้อมกับสัญลักษณ์นะฮะตัวไฮบริดนะจะเป็นสีฟ้านะคะนี่เลยเนี่ยตอนนี้รถมันทำงานอยู่นะครับแอร์เออติดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสลูป นะครับสลูปเนี่ยนะครับจะมีทั้ง2โหมดนะฮะจะมีโหมดกระดกนะนี่ก็คือโหมดกระดกนะนี่มันคือโหมดกระดกนะครับหรือว่าเราจะเปิดนะฮะในส่วนของตัว นะครับแบบเปิดได้เลยนะฮะแต่ว่าเราต้องปิดโหมดกระดกก่อนนะครับแล้วก็สามารถนะครับเปิดสลูปนะแบบนี้ได้เลย นะครับนี่โหแดดจ้าเลย นะครับแดดจ้าเลยนะครับ นี่เลยสลูปเปิดได้นะครับปิดได้ นะครับ ปิดได้นะครับ นี่เลยก็แล้วแต่คนชอบนะฮะแล้วแต่คนชอบนะอยากได้โหมดแบบไหน อยากใช้โหมดแบบไหนนะฮะนี่ก็คือโหมดกระดกของตัวสลูปนะครับ นี่เลยกระดกก็ประมาณนี้นะครับกระดกประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราจะขับรถนะเวลาเรานะครับ มีชมวิวมีเดินป่านะครับ ขับรถเอาบรรยากาศนะก็เปิดนะครับ พรมออกนะฮะรับแสงแดดนะฮะแต่ว่าความเย็นก็ยังอยู่นะแต่แบบธรรมชาติเลยก็เปิดได้เลยนะฮะเลือกเอาเลยว่าจะเป็นโหมดกระดกหรือว่าจะเป็นแบบเปิดทั้งหมดนะครับ หรือว่าเรานะรู้สึกว่ามันสว่างก็ปิดไว้นะครับ ก็นี่คือออปชันนะของ Toyota Camry นะครับที่ติดมากับรถนะฮะคันนี้นะก็ตามที่ผมแจ้งเลยนะครับ ราคา นะครับ1 ล้านนะครับ1 ล้าน 500,000นะครับ90,000 บาทนะครับกับ Toyota Camry ปี 2018 จดปี 2019 คันนี้นะครับไมล์120,000 โลนะฮะรถมี warranty ประกันตัวแบตเตอรี่ไฮบริดให้ 10 ปีนะคันนี้ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลย 0825104405 นะฮะเดี๋ยวจะมีนะครับมารีวิวให้อีก 3 คันนะครับ เป็นตัวสีบรอนซ์ 2 คัน แล้วก็เป็นตัวสีน้ำตาล 1 คันนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมอีก 3 คันนะสำหรับคันนี้สีแดงนะใครชอบใครถูกใจสีแห่งความมั่งคั่งนะครับ สีแห่งความโชคลาภของใครหลายคนนะครับ มีเข้ามาแล้วนะ Toyota Camry สีแดงนะครับ ที่ผลิตเอามาขายในประเทศไทยเรานะฮะหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับโฉมก่อนๆเนี่ยนะถ้าใช้ในบ้านเราเนี่ยแทบจะไม่มีเลย นอกจากเป็นตัวนอกนะที่ใช้อยู่ต่างประเทศถึงจะมีตัวสีแดงสำหรับโฉมนี้ทำออกมาแล้วนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ โทรเข้ามาก่อนก็มีโอกาสเป็นเจ้าของก่อนกับราคา1ล้าน1ล้าน5หมื่นนะฮะ1,059,000 บาทนะครับ1,059,000 บาทนะคันนี้นะครับ ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 600,000สำหรับวันนี้ผมหมัดทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ